กองบุญกฐินนะคะบุญมหาสังฆทานขอบคุณคุณพ่อเวิร์นพุทธสุขนะคะโฆษกเสียงบุญเสียงธรรมประจำบุญมหาสังฆทาน ปั่นบุญปั่นสุขอำเภอเมืองจันทร์ของเราค่ะนะคะตอนนี้ก็ต้องขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ธีรณัฐ ขันติวงศ์นะคะวันนี้เราได้ มาทำหน้าที่พิธีกรร่วมกันนะคะซึ่งท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองจันทร์ท่านไม่สบายนะคะวันนี้ท่านมอบหมายให้เราสองคนได้ทำหน้าที่พิธีกรค่ะนะคะขอตัดเสียงตัดสายนะคะมาทางส่วนกลางก็ขอกราบเรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรตินะคะพ่อแม่พี่น้องสายบุญสายธรรมคณะแสวงบุญนะคะทุกทุกท่านนะคะบนศาลาการเปรียญเรายังมีที่ว่างอยู่นะคะตอนนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะแล้วก็สำหรับประรำพิธีพ่อคุณแม่พี่น้องของเราเราก็เข้าสู่ในช่วงพิธีการต่อไปค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับสายบุญ
ชื่อใหม่นะคะวัดป่าโพธิวรคุณหรือที่ทุกท่านรู้จักในนามเมื่อก่อน
ครับเป็น ครับ สำนักสงฆ์บ้านชบานะครับ
สำนักสงฆ์ป่าวัดชบาวันนี้เป็นจุดที่
ซึ่ง
ยี่สิบสาม นะคะของบุญมหาสังฆทานปันบุญปันสุขชาวอำเภอเมืองจันทร์นะคะ
ครับ ครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระเจตุพนวิมลมังคลาราม
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านก่อนนะคะ
นะครับ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระมหาคำปรกโม รักษาการเจ้าคณะอำเภอเมืองจันทร์อาวาสวัดศรีอุทุมพรพิสัย พระครูบุรพาสุตาภรณ์รองเจ้าคณะอำเภอบึงบูรนะคะ
ทุกท่านนะครับที่ได้ เตรียมไว้นะครับ
วัฒนธรรมอำเภอเมืองจันทร์ของเราค่ะ
ส่วนผมนะครับผู้ใหญ่ธีรณัฐขันติวงศ์นะครับผู้ใหญ่บ้านโคกนะครับ
ค่ะก็เป็นคณะกรรมการของวัฒนธรรมอำเภอเมืองจันทร์เช่นกันนะคะเพราะว่าการขับเคลื่อนแล้วขออนุญาตนะคะ ให้ท่านผู้นำชุมชนของเราได้ต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็น
ขออนุญาตแนะนำก่อนขออนุญาตแนะนำนะคะท่านผู้ใหญ่ทองวานหนองออกค่ะท่านผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านขอเสียงปรบมือให้ดังๆให้ท่านด้วยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม
ท่านผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำค่ะนะคะท่านนี้ท่านผู้ใหญ่มงคลพืชทองหลางค่ะอำเภอเมืองจันทร์ของเราค่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับค่ะท่านสจมืดนะคะนี่นะคะท่านก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ให้ความสำคัญนะคะกับการทำบุญตลอดเวลาทุกวัดทุกงานท่านไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องประชาชนนะคะ ท่านที่สองนะคะได้รับเกียรตินะคะจากท่านวีรพงษ์หวังดีค่ะหัวหน้ากลุ่มงาน พอเพียงสำนักงานโยธาธิการแต่ว่ามีงานอะไรก็ตามที่ชุมชนอำเภอเมืองจันทร์ท่านไม่เคยทอดทิ้งท่านเดินทางมาร่วมและให้กำลังใจตลอด
ยอด เพราะวัดโพวัดป่าโพธิวรคุณนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ อ่าต่อไปนะคะท่านปลัดเพิ่มวุฒิญาณประสุทธิ์ค่ะปลัดอำเภอเมืองจันทร์ค่ะหรือทุกท่านรู้จักในนามปลัดโบค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ นะคะวันนี้ท่านมาปฏิบัติราชการนะคะเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านใหม่นะคะเลือกผู้ใหญ่บ้าน
บ้าน บ้านของตาคุณ
อ่าเขาเรียกว่าเลือกผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่เลือกตั้งหัวหน้าบอกหลายรอบแล้วให้พูดให้ถูก นะคะท่านก็ได้แวะมาให้กำลังใจแล้วก็ ร่วมบุญสังฆทานกับเราด้วยนะคะ ท่านต่อไปค่ะท่านกำนันบุญเพ็งบุญเสริมค่ะประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองจันทร์และ
กำนันตำบลตาโกนนะครับ
กำนันตำบลตาโกนค่ะท่านกำนันแหนบทองคำค่ะ โอ้วันนี้ท่านมาเต็มยศนะคะ
มา
มีทั้งแหนบทองคำมีทั้ง
มา
เหรียญนะคะทุกอย่างครบนะคะ
มาแบบนี้มาแบบเอียงๆนานๆหน่อย
อ่า ค่ะนะคะสุดยอดนะคะนี่คือท่านกำนัน คนเก่งผู้ทุ่มเททั้งกำลังถ้ามีงานในวัดบ้านชบาวัดบ้านไหนก็ตาม ท่านไม่เคยหายเลยนะคะท่านมาทุกงานนะคะท่านกำนันสายทองหนองออกค่ะ นะคะต่อไปเลยนะคะท่านประวิจารุรัชกุลค่ะท่านนายกเองไม่ต้องนั่งนะคะมารับการต้อนรับจาก ผู้นำชุมชนของเราเลยค่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับค่ะท่านประวิจารุรัชกุลนะคะหรือทุกคนรู้จักว่าผู้ใหญ่เฮงหรือนายกเฮงนะคะอดีตผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษนะคะ คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมบอกว่าวันนี้ท่านไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่ขอให้ดำเนินการล่วงหน้าไปเลยนะคะแต่ท่านก็แอบย่องมาข้างหลังนะคะถือว่าดีขึ้นแล้วนะคะวันนี้
ถือว่าเป็นผู้นำในด้านวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ
ไป
ต่อไปเลยนะคะท่านสมศักดิ์บัวไขค่ะ
ที่ไหนก็ได้ยินเสียง
ท่านสมศักดิ์บัวไขนะคะประธานสภาวัฒนธรรมตำบลเมืองจันทร์
ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนะครับตำบลเมืองจันทร์นะครับ
ค่ะท่านรองร่วมโนนกลางโพรงงามนะคะผู้ใหญ่บ้านหนองดุมของเรานะคะ ขออนุญาตค่ะตำบลอื่นก่อนนะคะท่าน
เรียนเชิญนะครับท่านอุเทนหนองหลอกนะครับอดีตนายก องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับจากบ้านอาพืชนะครับเรียนเชิญนะครับ
ท่านผู้ใหญ่บัญญัติพรหมรัตน์ค่ะผู้ใหญ่บ้านหนองใหญ่นะคะท่านผู้ใหญ่สุภชัยนามสะพันธ์ นะคะจากบ้านหนองสาท่านผู้ใหญ่เทพมะเดื่อค่ะ นะคะผู้ใหญ่บ้านหนองแคหมู่สิบหกนะคะ ท่าน ต้องขออนุญาตต้อนรับตำบลอื่นก่อนนะคะวันนี้ค่ะ นะคะท่านผู้ใหญ่สุชาดาพวงพันธ์ผู้ใหญ่บ้านโนนใหญ่นะคะ ท่าน ท่านสอบตเปลี่ยมบุตรดีนะคะ ท่าน ทิพวรรณอินทชัยครูชำนาญการค่ะขอเรียนเชิญค่ะท่าน อินทพันธ์นะคะ ท่านคุณแม่รัชดาพัฒนารัตน์อดีตผู้ใหญ่บ้านหนองสาของเราค่ะขอเชิญนะคะขอเชิญคุณพ่อดวงเมืองจันทร์วิยาวัชกรวัดเมืองจันทร์ค่ะ
เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ประดิษฐ์พรหมงามนะครับผู้ใหญ่จากบ้านหนองโดม นะครับ
ต่อไปนะคะขออนุญาตต้อนรับในทาง ตำบลตาโกนนะคะ ท่าน พิมพาชัยโยค่ะรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาโกนนะคะท่านรองเจริญสมพงษ์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาโกนค่ะขอเรียนเชิญนะคะ ทุกท่านค่ะนี้คือผู้บริหารนะคะขององค์การบริหารส่วนตำบลตาโกนนอกจากคุณพ่อแท่งสุระแล้วนะคะยังมีท่านรองนายกทั้งสองท่านด้วยนะคะ ในการร่วมขับเคลื่อนในบุญวัฒนธรรมของเราทุกๆงานนะคะ ท่านผู้ใหญ่สมชัยขันติวงศ์ผู้ใหญ่บ้านทุ่งหมู่ที่แปดค่ะท่านผู้ใหญ่ มงคลพืชทองหลางท่านผู้ใหญ่วิเชียรบัวไข ท่านผู้ใหญ่วานพศรีสุขค่ะ ท่านผู้ใหญ่วีระรามาศรี ท่านผู้ใหญ่ สุพจน์บัวส่องขอเรียนเชิญนะคะท่านขออนุญาตเรียงรายชื่อรายนามยาวลงมาเลยนะคะ
ท่านผู้ใหญ่สุรพลพงษ์ธรรมนะครับผู้ใหญ่บ้านแดง
ค่ะท่านผอ.สมพลเมืองแทนค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแต้ชบาค่ะขอเรียนเชิญค่ะท่านผอ.นะคะเมื่อสักครู่ เราสองคนได้อ่านรายชื่อรายนามของแขกที่เดินทางมาจากตำบลอื่นๆนะคะตอนนี้เราต้อนรับ สำหรับพี่น้องนะคะหรือท่านผู้มีเกียรติท่านผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลและก็บริหารสถานศึกษาของตำบลตาโกนเรานะคะ ท่านคุณพ่อบัวลาเหล่าคำค่ะอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาโกนค่ะ นะคะ ท่าน ผู้ใหญ่ถนอมบุญเลิศนะคะขอเรียนเชิญค่ะ คุณพ่อ คุณพ่อคำมีพรหมศิริขอเรียนเชิญนะคะวัยวัชกร ขอประทานอภัยค่ะท่านคุณพ่อพรหมมีคำสิริ
เรียนเชิญ
คุณพ่อเงินพุทธสุขนะคะ
ท่าน ท่านบุญมาสิงห์ธรรมะนะครับประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตาโกนนะครับ
เรียนเชิญค่ะ คุณพ่อมุมชัยโยนะคะประธานกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านชบา เรียนเชิญนะคะที่จะประกาศรายชื่อรายนาม ค่ะ
คุณพ่อไพฑูรย์นะครับชัยบำรุงนะครับจากบ้านหนองแปนนะครับเรียนเชิญนะครับ
คุณนวลละอองขนานกูลค่ะนะคะผู้นำอชดีเด่นระดับภาคระดับประเทศเช่นกันของตำบลเมืองจันทร์เราขอเรียนเชิญนะคะคุณนวลละอองขนานกูลค่ะ ท่านพรพิชัยสุพรหมพิมพ์นะคะรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตาโกนขอเรียนเชิญค่ะ ที่ยังไม่ได้ เออคุณพ่อ นะคะ ท่านยิ่งลักษณ์นะคะ ท่านยิ่งลักษณ์ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านคุณพ่อ คุณพ่อเวิร์นพุทธสุขขอเรียนเชิญค่ะคุณพ่อทองแดงอ่อนน้อมนะคะ ท่านผู้ใหญ่เทียบ ท่านผู้ใหญ่เทียบขันติวงศ์ค่ะและตัวแทนจากบ้านแสงค่ะขอเรียนเชิญนะคะ ต้องขอกราบประทานอภัยของเราทุกๆท่านที่ดิฉันอาจจะได้ ไม่เห็นทุกท่านนะคะ นะคะก็คือถือว่าเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมเป็นความรักความอบอุ่นนะคะที่ทุกครั้งนะคะที่มีการ ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง
ครับ วัดนนลาน วัดสุเทพนิมิตรนะครับ
คุณพ่อไพฑูรย์ ก็มีวัดอยู่นะคะวัดบ้านหนองลุงวัดบ้านหนองสาด พี่น้องนะตัวไหนท่านไหนที่
วัดหนองแปนนะครับท่านผู้ใหญ่
เอาไปรับ
ระวัง
เชิญค่ะเชิญนะคะ รับเลยนะคะ จะได้ไปใช้ในกิจกรรมของวัดแต่ละวัดนะคะเพื่อที่เวลามีงานมีกิจกรรมอะไรต่างๆนะคะก็จะได้ ในการใช้น้ำยาล้างจานตรงนี้นะคะสุดยอดเลยนะคะใน
ถือว่าเป็น
เกษตรเครือข่ายเศรษฐกิจพอเพียงตำบลตาโกนของเรา
เป็น เป็นโครงการเรียนรู้เชิงพุทธด้วยนะครับวัดแห่งนี้นะครับเป็น ที่ให้ความรู้นะครับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ฉะนั้นไม่รู้คงจะประหยัดได้ประมาณ
ค่ะ
ไตรมาสหนึ่ง
เยอะเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอเชิญทุกท่านด้านหน้าตรงนี้เลยค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะท่านผู้ใหญ่ทองลาน ท่านผู้ใหญ่ทองลานรับค่ะตรงนี้เลยค่ะและกลุ่มเกษตรเครือข่ายของ บ้านตาโกนและก็บ้านชบาของเราค่ะนะคะขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ นะคะก็
ในโรงโรงเรียนบ้านแต้นะครับมีท่าน
โรจน์สังทอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน สายบุญสายทาน มหาสังฆทานของอำเภอเมืองจันทร์ที่เคารพทุกท่าน ด้วยความ ดีใจ วันนี้เห็นภาพแล้ว ชื่นชื่นใจ นะครับทุกวัด ของอำเภอเมืองจันทร์ นะครับที่เราได้ ได้ดำเนินการเป็นบุญมหาสังฆทาน นะครับก็ วันนี้เป็นคิวของวัดโพธิวรคุณ บ้านชะบา นะครับหมู่แปดผมเองในนาม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะโกขอต้อนรับ ท่านพระคุณเจ้าทุกรูปแล้วก็พี่น้องทุกท่านโดยเฉพาะท่านผู้มีเกียรติวันนี้ค่อนข้างจะเยอะจริงๆนะครับเยอะมากเลยนะครับต้องขอขอบคุณที่ท่านเห็นความสำคัญของกิจกรรมบุญมหาสังฆทานของอำเภอเมืองจันทร์นะครับ อยากจะเรียนด้วยความเคารพว่า วัดนี้นะครับเป็นวัดของเจ้าคุณ พระมหาสมบัตินะครับ ซึ่งท่านได้ ดำริและก่อสร้าง นะครับขึ้นมา และก็ได้รับแต่งตั้งเป็นวัดในปีหกเจ็ดนี้เองนะครับแล้วให้ชื่อวัดใหม่ตามที่พิธีกรได้เรียนไปแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งอยากจะเรียนด้วยความเคารพว่า ในส่วนของงบประมาณ นะครับปีประมาณ นะครับในการที่จะขุดลอกเป็นแก้มลิงนะครับขึ้นมาเพราะฉะนั้นในอนาคตน้ำในเขตของ พระป่าก็จะสมบูรณ์ทุกหนองที่ที่
เมืองจันทร์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องสายบุญสายธรรม อำเภอเมืองจันทร์อำเภออุทุมพรพิสัย อำเภอสำโรงทาบ อำเภอห้วยทับทันที่เคารพอย่างสูง ผมชาญวิโรจน์ขันทอง สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ เขตอำเภอเมืองจันทร์ เหลืออีกสองวัดเนาะพี่น้อง เหลืออีกสองวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องสายบุญสายธรรมอำเภอเมืองจันทร์ ที่ร่วมด้วยช่วยกันมาตลอดนะพี่น้อง เมื่อนี้นะครับ ผมแนมไปวงไหนก็เห็นพี่น้องบ้านหนองปลาพูน ก็เห็นพี่น้องบ้านกุตกา สาวข่าวว่ามือนี้เป็นเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน นะครับก็เป็นกำลังใจให้ครับ พี่น้องบ้านกุตกาบ้านหนองปลาพูน โดยเฉพาะมือนี้ทราบข่าวว่ามีคู่แข่งอยู่สองโต สองสามสี่ปีที่ผ่านมา ผมเองให้ความสำคัญกับพี่น้องมาตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมต่างๆเพราะว่าจะสิเป็นงานเล็กงานใหญ่ ผมให้ความสำคัญกับพี่น้องมาตลอด ยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้ผมเหลือเวลาอีกสองเดือนเด้อ สิหมดวาระแล้ว ผมเองเป็นตัวแทนของพี่ของน้อง ผมภาคภูมิใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกแท่งสุระ ซึ่งตอนนี้ ผมเองต้องดีใจแทนพี่น้องบ้านสะแม บ้านหนองปลาคูน บ้านกุตกา ซึ่งตอนนี้ผู้รับเหมา ได้ดำเนินการเกี่ยวกับถนนแอฟิติก งบประมาณเก้าร้อยบาทนี่ชื่อนายก ที่ผู้มีนี่ชื่อนายกผู้มีใจไว้ไปน้องปรบมือให้กับท่านแท่งสุระนะครับ ยิ่งไปกว่านั้น
ครับลำดับต่อไป เรียนเชิญท่านมงคลพัฒน์สันใจภพ ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบิดาท่านสสอาคมสันใจภพสสศรีสะเกษเขตแปดพรรคภูมิใจไทย ให้เกียรติประกอบพิธีบูชา พระรัตนตรัยเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผม ในโอกาสนี้เรียนเชิญมวลหมู่พุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจประกอบพิธี ทางพระศาสนาต่อไปเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับ
อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ โก สังฆังนามามิ มัจยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณตา อานิยาจามา ตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยจามะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
คัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมัง
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณานาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเว
ประจำที่ด้านหน้าอาสน์สงฆ์ด้วยนะคะจะได้ถวายเพลพร้อมๆกันนะคะ ที่อยู่ด้านล่างด้วยนะคะ
พร้อมกันแล้วกล่าวคำบูชาต่อพระพุทธตั้งโมพร้อมกันสามจบครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง
อิมัง
สุปพยัญชนะ
สุปพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกังวรัง
อุทกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ถวายภัตตาหารแด่พระคุณเจ้านะครับ อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังพันเต
มัตตกภัตตานิ
มัทกะภัตตานิ
สะปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มัตตกภัตตานิ
มัทกะภัตตานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนัน
กันธรรมดาที่มาถึง ฉะนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าจะสมมุติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรหรือไม่เห็นสมควร ถ้าเห็นว่าไม่เป็นการสมควรเราใจ ก็จงได้ทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์อย่าได้เกรงใจ ถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรแล้ว ก็เป็นผู้นิ่งอยู่ บัดนี้พระสงฆ์ซึ่งควรนั่งอยู่ข้าพเจ้าจะรู้ได้ว่าเป็นการสมควรแล้วจะทำการแจกของสงฆ์ต่อไปณกาลบัดนี้ อายังตมะอาโค หาเทรัสสะปาพุนาติ ส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระเถระผู้อยู่เหนือข้าพเจ้า อาวาเสสะ อัมหกังปาพุนาติ ส่วนที่เหลือจากพระเถระผู้ใหญ่แล้วย่อมถึงแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตามบรรดาที่มาถึงพร้อมกันทุกๆรูปตลอดถึงสามเณร และอุบาสกาด้วยเถิด สาธุ ปฏิสังขโย นิโสปิณฑปาตังติเสวะอิมาสกายาสานิติยายา
ปนาย
วิเหงสุปรติยาพรหมจริยา
ทุกท่านจะได้สดับรับฟังการแสดงพระธรรมเทศนา วันนี้ที่ วัดป่าโพธิวรคุณหรือที่พักสงฆ์บ้านชบา บุญมหาสังฆทานปั่นบุญปั่นสุขชาวอำเภอเมืองจันทร์จุดที่ ยี่สิบสาม ได้รับ
ผลแห่งกรรมนั้นก็ติดตามให้ผลแก่เขาในขณะเดียวกันท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมทำบุญในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันคำว่ามีความยินดีก็ว่ามีความปิติมีความยินดี แล้วก็บุญที่ท่านทั้งหลายได้ ชาติและได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เรามีความสุขใจมีความใจมีความยินดีซึ่งแตกต่างจากคนที่สัมผัสกับห้องขังสัมผัสกับคุกตารางเพราะเหล่านั้นมีจิตใจที่เป็นทุกข์เพราะว่าไม่มีสถานเสรีภาพ แล้วก็ในขณะเดียวกันท่านทั้งหลายได้แต่ว่าสวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวยงดงามอันนี้ก็เป็นสัมผัสทางกายดีใจที่ได้แต่ง ชุดที่สวยงามมา
ใส่ตู้สวยก็บ่ทายพูดตู้สวยถอดทิมแล้ว เดี๋ยวนี้กินไงอยู่บอกในเฮือนข่อยนิสัยเปลี่ยนกินไงเฮีย ทำสิให้มันเป็นลูกน้องไอ้เขียวอยู่กับบักษาดอกบอก
เห็นพระสงฆ์มาเป็นจำนวนมากเห็นสาธุชนมาเป็นจำนวนมากเมื่อเรานึกถึงสิ่งเหล่านี้ภาพเหล่านี้ก็จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยมีความเบิกบานมีความยินดี
บ่มีหลักฐานเด้อ เธอนั่นแหละมันยัง ได้คนตั้งตั้งหลาย
แต่ข่อยล้างของน้ำก็ยังมีหลักฐานเนาะ
แมน
ว่าสิว่าอู้ไม่ใหญ่กูล้างถ้วยค่ะข่อยว่าอีก
เอาบุกเป็นบุคคลทำคุณประโยชน์ได้นี่ มีหลักฐาน
เจ้าอาวาสวัดศรีอุทุมพร และพระคุณท่านทุกรูปนะคะทุกองค์ด้วยความเคารพยิ่งนะคะขอขอบพระคุณในความเมตตาและขอขอบคุณนะคะสำหรับ เจ้าของสถานที่วันนี้นะคะกราบขอบพระคุณท่านคุณพ่อแท่งสุระนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาโกนขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทองวังหนองหลอกนะคะผู้ใหญ่บ้านชบาวันนี้ค่ะขอบคุณพี่น้องกลุ่มสตรีขอบคุณบุญมหาสังฆทานของเราทุกคนนะคะที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันในการจัดเตรียมสถานที่ขอบคุณ